ไม่นะครับเดินลงไป ปุ๊บ
ทางคณะเตรียมเหรียญมาเพื่อใช้ประกอบพิธีใส่ไว้บนพานนี้นะครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมไหว้บูชา
นั่งนั่งต่อ
แม่ย่านางเรือ ที่สถิตดูแลรักษาเรือลำนี้
ที่รักดูแลรักษาเรือลำนี้
ด้วยสักการะนี้
ด้วยสักการะนี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้นำอัฐิและอังคาร ของคุณไซมอนปีเตอร์วอลฟอร์ด ลงเรือลำนี้ ไปลอยในทะเล ขอแม่ย่านางเรือ ได้โปรดอนุญาต ให้นำอัฐิและอังคาร ลงเรือได้ และได้โปรดคุ้มครองรักษา ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย กระทำพิธี ลอยอัฐิและอังคาร ด้วยความสะดวก และปลอดภัย
และปลอดภัย
ด้วยประการทั้งปวงเทอญ
ด้วยประการทั้งปวงเทอญ